สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลล์ไตเติ้ลนะฮะ วันนี้ก็จะมา รีวิวตัว กระบะนะครับผม Hilux Revo ตัว 2.8 ครับผม ตอนเดียว ตัวนี้จะเป็นติด ตั้งตู้เก็บความเย็นนะครับผมของ เอเชียอินเตอร์คูลครับผม ก็เราจะมาดูตัว ที่เก็บความเย็นกันฮะ นี่ก็เป็นตู้เก็บความเย็นนะครับผม ก็จะ เป็นราคา อยู่ที่ประมาณ 170,000 ครับผม ถึง 200,000 ฮะ นี่ก็จะเป็นทำโดยเอเชียอินเตอร์คูลนะครับผม ก็ งานเขาละเอียดนะฮะ ก็จะเป็น จะพาดูรอบคันนะฮะ เราก็จะมีตัวลู่ลมไฟเบอร์นะฮะ มันจะเป็นรถเดิมๆ จะเป็นล้อกระทะครับผม ให้ดูไฟหน้าก็จะเป็น ไฟ โคมแบบ ฮาโลเจนนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสีดำ กระจังหน้านี่สีดำ ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผม ข้างหน้าระบบเบรกก็จะเป็นแบบดิสเบรกนะครับผม ส่วนข้างหลังจะเป็นดัมเบรก ตัวนี้เรา ใส่แหนบ เห็นไหมฮะ แหนบ 30 คู่นะครับผม บรรทุกได้ 5 ตันครับผม วันนี้เขาลูกค้าบรรทุก 5 ตันครับ ชุดใหญ่แล้วก็ตัว โช้คเป็นโช้คคู่ครับ แบบนี้เลย แล้วก็เขาเก็บงานดีนะฮะ ตัวบังโคลนเขาก็มีสลิง ให้แบบนี้เลย งานสวย แล้วก็ตัวถังน้ำมันนะฮะ นี่เป็นฝาปิดถังน้ำมัน ก็ตัวถังน้ำมันจะยกขึ้นมาสูงกว่าตำแหน่งเดิมขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะ ตัวเปิดนี้เราจะเปิดจากด้านในรถครับผม ก็จะมี สวิตช์เปิดนะฮะ ก็จะเปิดฝาออกมาได้เลย ฝาก็จะเปิดออกมา แล้วก็นี่เป็นท่อระบายครับผม ก็ทำท่อสวยนะฮะ เป็นก๊อกน้ำซันว่า สามารถเปิดแล้วก็ระบายน้ำได้เลย ก็จะ นี่นะฮะ อึ๊บ ก็จะเปิดขึ้นมา อึ๊บ น้ำก็จะไหล ออกทางสายท่อยางนี้ งานดีนะฮะ แล้วก็ตัวล้อนี่ ตัวดัมเบรก ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้เลย เราทำให้ได้หมดเลยฮะ สี แล้วก็ตัวทางขึ้นนะฮะสแตนเลสทั้งชุดเลย ก็แข็งแรงดีแล้วก็ไฟเป็น LED ฮะก็จะทำกรอบไฟมาให้เลย ใช้ได้เลยสวยใช้ได้ไฟ กรอบไฟกลมตัวนี้ เห็นไหม แล้วตรงนี้ก็จะ เป็นที่เก็บนะฮะ ที่เก็บรถเข็นครับ เดี๋ยวจะพาไปดูภายใน ข้างในนะฮะ วิธีเปิดก็ง่ายๆฮะ ไม่ยากเลยแค่นี้ ยกขึ้นฮึบหมุนออก นี่ฮะแล้วก็ดึงออกมา ฟึบนี่ข้างในจะเป็นผ้ายาง เห็นไหมเป็นผ้ายางฮะ อย่างที่บอกนะเป็นตู้เก็บความเย็นก็จะไม่มีแอร์ครับ ตัวนี้ นี่ก็เป็นหลอดไฟ แต่งานสายไฟยัง เสียดายตรงนั้นน่าจะเก็บสายไฟได้นิดนึงอีกหน่อยนึง ก็จะดีขึ้นเลย perfect ความสูงตู้อยู่ที่ 2.1 ครับผม 2.10 เมตร 2 เมตร 10 ครับ ทำตู้ก็รอตู้ประมาณ 14 วันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เสริมเข้ามาครับผมจะเป็น ตัวใส่ฉากไม้กั้นนะครับผมเวลาเผื่อเราใส่น้ำแข็งเข้าไปอะไรเงี้ยเราก็จะมีฉากไม้ลงมากั้นปิดแล้วเพื่อไม่ให้น้ำแข็งวิ่งออกมาข้างนอกนะ นี่ก็ของดีแหละ ก็จะมีซีลอย่างดีมี ลงซีลให้นะฮะ อะไรแบบนี้ตัว งานเหล็ก ก็ดีฮะอันนี้เป็นเพลาเดิมครับผมเราถอดใส่เพลาลอยเข้าไปเพื่อเพิ่มการบรรทุกครับน้ำหนักการบรรทุกเพิ่ม limit น้ำหนักการบรรทุก ก็ประมาณนี้ฮะถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะฮะ เซลไตเติ้ลครับผม สาขาตลาดไทย ขายรถทุกยี่ห้อครับผม Have a good day ขอให้เป็นวันที่ดีครับทุกคน